ท่านผู้ชมครับนาทีแห่งความระทึกใจเดินทางมาถึงแล้วนะครับในรอบชิงชนะเลิศมวยรอบมาราธอนชายรุ่น 70 กิโลกรัมแนะนำนักมวยจากมุมแดงก่อนนะครับสิงห์มณีแก้วสำริด
Ladies and gentlemen, and here comes our final bout of 70 kilograms, one-day tournament, male fighters, the red corner, Singmanee Kaewsamrit.
นักมวยมุมน้ำเงินจากประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับนำขบวนเกียรตินาวี
And also his opponent from the blue corner, also the Thai fighter, Numkabuan Kiatnavy.
ผู้ชนะในคู่นี้ครับจะเป็นแชมป์พร้อมเข็มขัดนะครับรับเงินรางวัล 100,000 บาทส่วนผู้ที่เป็นรองชนะเลิศนะครับจะได้เงินรางวัล 50,000 บาท
The winner of the final bout will get the award of 100,000 baht together with the championship belt. Please enjoy the fight. Thank you.
ติดตามรับชมได้ณบัดนี้
เมื่อสักครู่ที่จบไปมวยหญิงเนี่ยแชมป์เป็นของนักชกที่มาจากค่ายมวยแก้วสำริดนะครับ ส่งประกวดอีกหนึ่งท่านนะครับในรอบชิงสิงห์มณีแก้วสำริดนะครับ จะตามรุ่นน้องไปในค่ายไปได้หรือเปล่าต้องติดตามนะครับ อีกหนึ่งคู่สำคัญเลยครับ วินาทีระทึกใจนะครับ ในศึกมหัศจรรย์มวยไทยมรดกโลกครับวัดหลังคาขาวอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับนี่นำขบวนเกียรตินาวีครับกล้องจับมานักมวยรุ่นน้องนะครับ มวยเข่านี่ออกแทงได้สวยเลยนะเมื่อกี้เราได้เห็นลีลาไปแล้วนะคุณออสนะ
ครับ ยกแต่ละทีนี่โอ้โห ถึงบริเวณราวนมเลยครับสำหรับเข่าของนำขบวน ครับผู้ชนะคู่นี้ก็รับเงินรางวัล 100,000 บาทครับ เชื่อว่าไม่มีใครยอมใครแน่ครับ
ช่วงนี้ขอบพระคุณ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ รวมไปถึงทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยากรมศิลปากรครับ สมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยนะครับ โดยนายกชาติซ้ายครับคุณสมชาติเจริญวัชรวิทย์ครับ14 สมัยแล้วนะครับที่บริหารงานมาครับ
แต่พูดถึงค่ายแก้วสำลิดแล้วเนี่ยก็โอ้โหยอดมวยเยอะแยะมากมายครับ อนุวัฒน์แก้วสำลิด ฤทธิไกรแก้วสำลิดยุทธจักรแก้วสำลิดโกตองครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับสิงห์มณีแก้วสำลิดนะครับ
เมื่อกี้โกตองขึ้นมาคาถาดีนะชนะไปแล้ว
ครับ จะดีต่อเนื่องหรือเปล่า
ครับ
มาดูเลยครับอายุห่างกัน10 ปีครับ มุมแดงสิงห์มณี35 ปีครับ ส่วนน้ำเงินนำขบวนเบญจเพส25 ปี
มุมแดงนี่แน่นอนครับอย่างที่รู้โอ้โห โดนเจาะครับยางแตกแถวนี้มีจุดสูงโอ้โหจุดถ่วงหรือเปล่าครับ
โอ้แวะปะยางไม่ทันเลยครับ
โอ้โห
ยางรั่วครับ
ไม่ทันตั้งตัวเลยคุณออสนะ
โอ้โห100,000ครับ ไม่ถึงนาทีนะครับ
ผมกระพริบตาแป๊บเดียวเองครับ
โอ้โห
อ๋อเขาบอกว่าเจ็บสะสมมาครับตั้งแต่ไฟต์ก่อนหน้านี้นะครับโอ้โห
นี่แหละครับคือมวยมาราธอนนะครับมันต้อง รักษาเนื้อรักษาตัวครับ
ชกดีอย่างเดียวไม่ได้นะต้องบริหารให้ดีด้วยนะครับทั้งเรี่ยวแรงแล้วก็เรื่องของความสดชื่นของร่างกายดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
นี่จังหวะเดินตีหน้ายักษ์ขู่รุ่นน้องครับโดนแข้งขวามาแล้วนิ่งๆเลยนะครับนี่ครับซ้ายเตะเจาะยังครับ ยังครับแต่ตรงนี้ใช่แล้วครับ โอ้โห นกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำเลยนะครับไปเร็วเลยนะครับ
ทีมงานบอกว่าเจ็บตั้งแต่นัดแรกๆแล้วครับพอโดนย้ำไปไม่ไหว
ท่านผู้มีเกียรติและแฟนมวยที่เคารพครับคู่นี้ไม่มีการให้คะแนนนะครับโดยฝ่ายแดงนะครับสิงห์มณีแก้วสัมฤทธิ์เป็นฝ่ายชนะ TKO นำขบวนเกียรตินาวีไปเพียงยกแรกเท่านั้นนะครับ พร้อมกับรับเงินรางวัล 100,000 บาท
The very exciting action has happened. Only first round technical knockout by low cut kick from the red corner fighter Singmanee Kaewsamrit being the winner in the final of marathon fight of our program today.
ช่วงนี้ครับกราบเรียนเชิญคุณอุภัยสาระสาลินผู้อำนวยการกองส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขึ้นมามอบเงินรางวัลและเข็มขัดแชมป์ให้กับสิงห์มณีแก้วสัมฤทธิ์ครับ
And we would like to welcome the director of the Tourism Authority of Thailand, Ayutthaya branch of World Muay Thai Heritage, to present the award for the winner fighter of the red corner. That's the belt of the 8 male tournament marathon championship belt. Together with the 100,000 baht award for the winner.
แชมป์ยังได้เงินรางวัล 100,000 บาทนะครับส่วนผู้แพ้ในวันนี้นำขบวนเกียรตินาวีได้เงินรางวัลไป 50,000 บาทขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนำขบวนเกียรตินาวีครับ
50,000 baht for the first runner-up, Numkabuan.
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักชมโฆษณาสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกับอีกคู่หนึ่งถือว่ามันเลยครับมีการชิงแชมป์ด้วยครับพักกันสักครู่